สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะบ้านนอกบ้านนา ชาแนลค่ะเพื่อนๆค่ะ วันนี้วันว่างๆเราก็มาหาเซาะทะเล <laughs> หาเซาะทะเลกันค่ะ มาหาขุดคะน้าทะเลกันนะคะนี่ค่ะสักสองสามต้นก็ยังดีเนาะค่ะเอาไปกินกับน้ำพริกค่ะนี่ มาถึงนะคะเห็นแล้วนี่ค่ะเพื่อนๆค่ะ กำลังกินเลยนี่ค่ะ ตัดนะคะนี่ค่ะ หัวเขาจะอยู่ข้างล่างนะคะเพื่อนๆค่ะ เราก็ตัดเอาแต่ตรงนี้ค่ะนี่ค่ะ เกาะเลย มีสามสี่ต้นนะคะนี่ค่ะ โอ้ยมันติดกันค่ะ ทำไมเอา นี่ค่ะ ลึกนะคะ หัวใหญ่เขาจะอยู่ข้างล่างนู่นค่ะ ต้นใหญ่ นี่ ค่ะ ขาดจะหรอกเลย นี่ค่ะ ต้นนี้เอาไว้นะคะ นี่ค่ะสามต้น อย่างงามเลย อย่างเงี้ยกำลังกินเลยค่ะ ไปค่ะเสาะต่อต้องเอาโผล่ นี่ค่ะ วันนี้นาจะเอาแต่หน่อนี่นะคะวันนั้นเอา ที่นี่ไปมันขมค่ะ มันแก่แล้ว ถ้ามันยังอย่างนี้มันจะไม่ขมนะคะเพื่อนๆค่ะนี่ค่ะ ตัดเอาเลยเนาะ ดู หัวมันจะเป็นเหมือนหัวไชเท้านะคะอยู่ข้างล่างนู่นถ้าเราไม่ตัดหัวมันก็ไม่สูญพันธุ์นะคะแล้วที่เดนมาร์กนะคะ จะไม่เป็นพืชอนุรักษ์นะคะเป็นที่สวีเดนกับนอร์เวย์เท่านั้นนะคะที่เดนมาร์กแต่เราก็เก็บก็เราก็รู้จักรักษาแค่นั้นแหละค่ะมันก็จะมีให้เรากินเรื่อยๆเนาะค่ะนี่ นี่ค่ะ นี่ แล้วก็ถมไว้ค่ะนี่เดี๋ยวเขาก็ปีหน้าเขาก็จะขึ้นมาใหม่เพราะหัวเขายังอยู่ค่ะนี่ ไปค่ะเสาะต่อวันนี้เอาไม่เยอะนะคะ ไม่รู้มีหรือเปล่าเนี่ยค่ะได้สองหน่อ ไปค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆนี่หักเอาให้หมดเลย มันมีจังเยอะ โอ้ยหักไม่ได้เดี๋ยวเอามีดก่อนค่ะ นี่ค่ะ นี่ เห็นบ่นี่ค่ะ นี่ นี่ค่ะ ได้แล้วนุ่นยังขาวๆอยู่นุ่นแต่ไม่เอานะคะนั่นเอาไว้ นี่ งามจังเลยเนี่ยค่ะ เห็นค่ะ เอาบ่นี่ค่ะอย่างนี้แต่ขี้เกียจขุดอ่ะมันยังอยู่มันยังขึ้นไม่สูงค่ะ เนี่ยค่ะ แต่ขุดเอาก็มันก็จะอร่อยนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะ เยอะนะคะเนี่ยค่ะ กอนี้ก็น่าจะพอแล้วค่ะนี่ กอเดียว มันเยอะค่ะ เนี่ยค่ะ เอาแล้วค่ะ สวยงาม กอเดียวพอแกงอะค่ะ เดี๋ยวหามีดก่อน เอามีดไว้ไหนนี่คะ หักเอาได้ปะ นี่หักเอาก็ได้ค่ะ หนึ่ง สอง นี่ค่ะ สาม สี่ ห้า นี่ค่ะ หก เจ็ด นี่ค่ะ ยังมีอีกนะคะ แต่มันอยู่ลึกอะ เฮ้ย มันขึ้นไม่ได้ด้วยค่ะ เดี๋ยวหักเอาได้ปะ นี่ค่ะ ลืมให้ดู แปด นี่ค่ะ โอ้ย โอ้ย นี่ค่ะ หัก โน่นค่ะ โน่นอีกกอหนึ่ง แต่ไม่เอาแล้วค่ะ ขี้เกียจขุด เอาที่มันง่ายๆ ขุดง่ายๆ เนาะค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวค่อยไปเรียงสวยๆ ล้างน้ำ โอ้ เกือบลืมมีด นี่ พอแล้วค่ะ นี่